สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณจันเพนนะครับพบกับวันส่งมอบรถนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ภายในของ Mazda 2 Skyactiv วันนี้เราอยู่กับคุณอาร์มนะครับ
ครับ
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฟังก์ชันการใช้งานของ Mazda 2 Skyactiv เบนซินตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวเราให้คุณอาร์มแนะนำเชิญคุณอาร์มครับ
ครับผมอันนี้ก็เป็นมาสด้า2นะครับ Skyactiv 1.3 เบนซินนะครับ ตัว High Plus คือตัวท็อปเลยนะฮะ เดี๋ยวดูรอบๆรถก่อนนะครับ อันดับแรกนะฮะ ตรงนี้จะเป็น
Smart
Keyless Entry ใช่ครับเอาไว้แบบเวลาล็อกหรือปลดล็อกรถนะครับ
ใช่ครับ
เวลาเราจะขึ้นหรือจะลงรถนะครับผม โอเค
ด้านท้ายเป็นไงบ้างครับคุณอาม
ด้านซ้ายนะครับ สามารถเปิดได้จากตรงนี้นะครับ สอดเข้ามาตรงกลางนี้เลย
ตรงกลางโลโก้นะครับ แล้วก็ยื่นมือเข้าไปกดปุ๊บจะเปิดมานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับผม นะฮะ
เดี๋ยวภายในเดี๋ยวแนะนำให้ทางคุณจันเพนดูก่อนนะครับว่า มีจุดไหนบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตรงนี้ครับเรายกขึ้นมานะครับ มีช่องให้เสียบยกขึ้นมาครับ จะมียางอะไหล่กับเครื่องมืออยู่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนแม่แรงเราจะอยู่ฝั่งนี้ ปึ้ง ช่องเก็บแม่แรงนะครับ โอเค ต่อเลยครับคุณอาม
มีสวิตช์ปิดเปิดไฟด้วยนะครับ ในเวลากลางคืน นะฮะเพื่อความสะดวกสบาย
ส่วนฝาหลังตัวนี้สามารถถอดได้นะครับในขณะที่เราจะบรรทุกสิ่งของที่ใหญ่นะครับอ่ะโอเค
ใช่
คุณอามต่อครับ
ครับผม ต่อมานะครับถังน้ำมันจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับน้ำมันจะเติมได้นะครับแก๊สโซฮอล์95 แล้วก็ E20 นะครับแนะนำแค่2อย่างนี้
โอเค
นะฮะ
ครับเชิญต่อ
นะครับ รถเรียบร้อยนะครับ
ตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกให้นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็น
ครับผม
multi-reflector นะครับ กระจังหน้าเป็นตัวพิเศษครับ ก็คือมีคิ้วขอบสีขาวมุกมาให้ครับแล้วก็เป็นพรมดำตัวท็อปเท่านั้นโอเคเดี๋ยวยังไงต่อครับ
มีเฉพาะ ตัว High Plus ครับผม เดี๋ยวเชิญภายใน
โอเคครับ
ด้านนี้นะครับจะเป็นในส่วนของกระจกข้างกระจกมองข้างนะครับให้สังเกตที่ตรงจุดนะครับเขาจะมีจุดสีดำๆตรงนี้อยู่นะฮะนูนๆขึ้นมานะครับเวลาเราจะปรับกระจกด้านซ้ายนะครับให้เราหันตรงจุดดำๆตรงนี้มาที่ตัว L นะครับแล้วโยกเหมือนจอยสติ๊กเลยนะครับด้านขวาก็ทำเช่นกันนะครับเพียงแค่หันมาทางขวานะฮะ ถ้าอยู่ตรงกลางเราไม่สามารถขยับได้นะครับเอาไว้ล็อกนะฮะเวลาเราปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าหมุนกลับมานี่นะครับมาที่สัญลักษณ์นี้ก็คือการพับกระจกนะครับเก็บเวลาเราดับเครื่องหรือว่าจบการใช้งานรถแล้วนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นปลดล็อกนะครับและ ล็อกประตูนะครับตรงนี้ก็จะเป็นล็อก
กระจกทั้งหมดนะครับ
กระจกใช่ครับผมตรงนี้ นี่นะฮะ ในส่วนนี้ก็จะเป็นออโต้ด้านคนขับอย่างเดียวนะครับ ตรงนี้ เราเพิ่งติดฟิล์มไป ประมาณสัก7 วันนะครับ ถึงจะใช้งานได้นะฮะ
ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันนะครับว่าภายในรถจะมีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างนะครับ ปุ่มต่างๆ โหมด MZD Connect โหมดของ เกียร์สปอร์ตเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเชิญในรถเลยดีกว่า เดี๋ยวให้คุณอาร์มกับผมเป็นคนแนะนำเดี๋ยวเชิญในรถครับ ขั้นแรกนะครับกุญแจนะครับ เราจะมีเป็นกุญแจ2ดอกให้นะครับ กุญแจตรงนี้สามารถ ถอดออกมาได้ ในกรณีพิเศษครับ เช่น แบตเตอรี่หมด แล้วเราไม่สามารถใช้ central lock ได้ก็ใช้ตัวนี้นะครับ ดอกกุญแจขันที่ประตูออกมาได้ครับ แล้วก็ในกรณีที่ แบตเตอรี่ของรีโมทหมดนะครับ หรือว่าสตาร์ทรถไม่ติดเราสามารถเอากุญแจตัวนี้ มาทาบ กับปุ่ม push start ตัวนี้นะครับ
ครับ
และเหยียบเบรกไว้มันก็จะสตาร์ทติดยกตัวอย่างครับ คุณอาร์มลองเหยียบเบรกให้หน่อยครับนี่นะครับผมไม่ได้กดที่ปุ่ม
ครับผม
push start นะครับ ผมเอาตัวนี้ วางไว้แล้วกดลงไป เห็นไหมครับ มันติดปกติ โอเคนะครับ แต่ถ้าเป็นปกติยังไงเราใช้มือกดได้ปกติ แต่มีข้อแม้ครับต้องเหยียบเบรกทุกครั้ง โอเค ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน MZD Connect กันก่อนครับ
ครับ
ว่าหน้าจอตัวนี้มีฟังก์ชันแบบไหนใช้งานยังไงบ้างนะครับ
ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าหน้าจอนี้เราสามารถ touch screen ได้นะครับ แล้วก็ควบคุมได้จากตรงนี้ด้วยนะครับ เป็น Commander Control นะครับ เหมือนรถยุโรปเลย
ครับผม
นะครับ แต่ถ้า ในการ touch screen หน้าจอเนี่ยครับ ถ้าเรา ขับรถเกิน 9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถ touch screen หน้าจอนี้ได้นะครับ
ถ้าทัชสกรีนไม่ได้เราต้องใช้
ช่วงปุ่มควบคุมตรงนี้นะครับ
ด้านล่างนี้นะครับ
ครับ ควบคุมนี้ นะฮะเราสามารถหมุนซ้ายหมุนขวาในการเลือกเห็นไหมครับ ดูหน้าจอ นะครับ หรือว่าโยกซ้ายโยกขวาบนล่างได้ นะครับ ถ้าเราโอเคแล้วเรากด enter ได้นะครับเลือกก็คือเลือก
ครับผม
choice เข้าไปอันนี้ นะฮะปุ่มเล็กๆนี้ก็คือเอาไว้ mute เสียง เปิดเสียงปิดเสียงนั่นเอง
ก็คือ ครับผม
นะครับ แล้วก็เลื่อนหมุนเพิ่มเสียงหรือลดเสียง
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูฟังก์ชันหน้าจอเลยดีกว่าครับว่าฟังก์ชันหน้าจอเป็นแบบไหนแล้วมีอะไรมั่งเดี๋ยวคุณนามเชิญเลยครับ
นะครับ แรกนะครับเป็นแอปพลิเคชันนะครับ
ครับผม
ข้างบนนะครับ เป็นการตรวจสอบการประหยัดน้ำมันนะครับ เข้าไปนะฮะเขาจะขึ้นค่าเฉลี่ยให้เรานะครับว่า 100 กิโลเมตรเนี่ย เราใช้น้ำมันกี่ลิตรต่อ 100 กิโลนะฮะ
พูดง่ายๆนะครับขอเสริมหน่อยว่า100กิโลเมตรเนี่ยที่เราวิ่งไปนะครับจะใช้น้ำมันกี่ลิตรนะครับเช่น5ลิตรเนี่ยวิ่งได้ถึง100กิโลเมตรอันนี้เป็นต้นนะครับขอยกตัวอย่างอย่างนั้น
ประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเราจะดูการค่าเฉลี่ยของเขานะครับ ให้เรามา reset ก่อน ครั้งนะฮะ reset จากตรงนี้
ครับผม มันจะกลายเป็นว่าตรงนี้จะกลายเป็นไม่มีแล้วนะครับหน้าจอไม่มีแล้ว
โอเคครับ
โอเค
ใช่ครับ แล้วก็ iStop นี้จะขึ้นโชว์สถานะระบบ iStop ว่าพร้อมหรือไม่พร้อม อันนี้ก็คือเวลา iStop เนี่ยเขาจะทำงานต่อเมื่อนะครับ เวลาเรา จอดรถสนิท
ครับ
นะครับ เครื่องยนต์จะดับเองนะครับ อัตโนมัติในขณะที่เราเหยียบเบรกอยู่
ใช่ครับ
นะครับ
แอร์ก็ยังคงมีลมเย็นออกมานะครับวิทยุก็ยังคงฟังได้นะครับจนกระทั่ง
ใช่ ใช่ครับ
อุณหภูมิภายในห้องโดยสารเริ่มจะไม่ค่อยเย็นแล้ว
อืม ใช่
เครื่องยนต์ก็จะสตาร์ทเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับโอเค
ใช่ครับ นะฮะ ถ้าระบบระหว่างระบบนี้ทำงานอยู่นะครับ แล้วช่วงนั้นเรา ยังไงอะไฟเขียว เราก็ปล่อยตัวเราสามารถปล่อยเบรกแล้วเครื่องยนต์สตาร์ทเองอัตโนมัตินะครับเราสามารถเร่งได้ปกติเลย
ครับ เร่งได้ปกติ โอเค
กลับมาหน้านี้ครับ
ฟังก์ชันต่อไปครับ
การบำรุงรักษาเดี๋ยวให้คุณโบอธิบายนะครับ
การบำรุงรักษาในที่นี้นะครับ ทางเราจะเซตให้เรียบร้อยคุณอามเราเข้าไปที่การบำรุงรักษานะครับ
อืม ครับ
มันจะมีการกำหนดในเรื่องของการเตือนเข้ารับบริการนะครับในเรื่องของการสลับยางนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ตัวนี้ผมเซตให้เรียบร้อยแล้ว ก็คือ 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตร อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนคุณลูกค้าคุณจันเพนนะครับ
ครับผม อ่า
ต้องเอารถเข้ามาเปลี่ยนหรือเอามา
ครับ
maintenance นะครับ ใช้รถน้อย 6 เดือนนำเข้ามาครับ
อ่า
ใช้รถเยอะก่อน 6 เดือน
ครับผม
10,000 ไปแล้วก็ต้องนำเข้ามานะครับ
ครับ
คุณจันเพนโอเค
ครับผม
ฟังก์ชันต่อไป
กลับมาตอนนี้เป็นคำแนะนำการเตือนนะครับ
ครับ
เขาจะเตือนหมดเลย ถ้าเกิดเหตุผิดปกติอะไรในรถนะครับ อาทิเช่นอ่ะน้ำมันใกล้จะหมดแล้ว เขาจะขึ้นเตือนเลยว่าเชื้อเพลิงต่ำนะครับแล้วก็พวกสัญลักษณ์ต่างๆ
อ่าฮะ ใช่ครับ พูดง่ายๆว่าสัญลักษณ์อะไรก็แล้วแต่ที่ขึ้นที่หน้าจอของหน้าปัดผู้ขับขี่นะครับ
นะครับ ขึ้นระหว่างพวกนี้นะครับ
แล้วเราสงสัยว่ามันคืออะไรเราเข้ามาดูที่ฟังก์ชันนี้นะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเคไปฟังก์ชันต่อไปครับ
กลับมา อันนี้จะเป็นในส่วนของความบันเทิงนะครับ
อ่า
ความบันเทิง ถ้าหน้าจอนี้โชว์ขึ้นว่าเราปิดเสียงอยู่ เรา และเราจะ touch screen นะครับ ให้เราเปิดเสียงก่อน นะครับ เราถึงจะ touch screen พวกนี้ได้นะครับ เห็นไหมฮะ
อ่าฮะ
ถ้าปิดเสียงปุ๊บเรา touch screen ไม่ได้เลย
ครับผมมันเหมือนกับว่า
เราจะ
ล็อกหน้าจอไว้ประมาณนั้นครับ
ครับ เราต้องใช้ปุ่ม Commander Control
ครับผม
เอานะครับ คืออันแรก เราสามารถเลือกเล่นได้นะครับ FM AM นะครับ R5 กับ Stitcher ก็คือเป็นแอปพลิเคชันที่เราต้องโหลด
ครับผม
จากนะฮะจาก แอปพลิเคชันเข้าโทรศัพท์เรานะฮะแล้วลิงก์
ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณจันเพนใช้มือถือที่เป็นสมาร์ทโฟนเกี่ยวกับ Android นะครับ
ครับ
คุณจันเพนต้องไปที่ Google Play ครับแล้วก็ดาวน์โหลด
ใช่
แอปพลิเคชัน R5 หรือ
ครับผม
Stitcher นะครับแล้วก็
Stitcher
ให้มัน setting ในคอมพิวเตอร์คุณจันเพนก่อนแต่ถ้าเป็น
ครับ
iPhone
iPhone ก็จะโหลดที่ App Store
ครับผม
เหมือนกัน
โอเค
นะครับ ก็ใช้งานเหมือนกัน เราสามารถเลือกช่องได้ว่าเราจะเลือกช่องไหนบ้างจากในโทรศัพท์เรานะครับ
ครับผม
แล้วก็พอเลือกเสร็จแล้วเขาจะมาโชว์ในนี้เอง
อ่าฮะ
นะครับ แล้วก็จะมีพวก USB
YouTube Bluetooth ครับ
นะครับ อ๋อบลูทูธนะฮะ แล้วก็ CD แล้วก็เป็น aux นะครับ
สังเกตดูง่ายๆครับ เห็น ตัวหนังสือที่เป็นสีขาวนะครับกับตัวที่เป็นหนังสือสีไม่ใช่ขาวทึบๆหน่อยพรุ่งนี้เรายังไม่มี
ครับ ทึบๆ ทึบ
USB เสียบเข้าไปแล้วก็ CD นะครับมันก็เลยไม่มี
ๆใช่ ครับ
คำสั่งที่ให้เราเลือกได้โอเค
ครับผม
ถัดไปครับ
มาหน้านี้ครับ หน้านี้ได้เลยนะครับ
การสื่อสารเป็นไงครับ
การสื่อสารเป็นเกี่ยวกับโทรศัพท์ครับ โทรเข้าโทรออกอะไรเงี้ย
ครับผม
แต่ก่อนอื่นเราต้องเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ
อ่าฮะ
เราค่าเข้าไปเชื่อมต่อครับ การเชื่อมต่อบลูทูธให้เราเปิดนะครับ ติ๊กถูกปุ๊บ มาเพิ่มอุปกรณ์ใหม่
ครับผม
ให้โชว์ขึ้นหน้านี้ก่อนนะครับ
ครับ
แล้วเราค่อยสแกนจากโทรศัพท์เราหาบลูทูธของรถ Mazda
ครับผม
นะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อใช่นะครับ
เชื่อมต่อ Connect ไป
โอเค
ตรงนี้เราเชื่อมต่อได้กี่เครื่องครับ
7เครื่องครับ แต่ใช้งานได้ทีละเครื่อง
หมายความว่าเรามีสมาร์ทโฟนที่จะให้ตัว MZD Connect เนี่ยจดจำได้ถึง 7 ตัวนะครับแต่เวลา
7 เครื่องใช่
7 ตัวนี้ขึ้นมาที่รถ เราต้องเลือกตัวใดตัวหนึ่ง
อืม อืม
ในการ Connect กับ MZD นะครับ
ใช่ครับ
โอเค
นะฮะ แล้วใน เมนูของการสื่อสารนะครับ ก็จะมีพวก รายการโปรดก็คือรายชื่อผู้ติดต่อด้วยนะครับประวัติการโทรเข้าโทรออก
ครับ
เราสามารถกดเบอร์โทรศัพท์ได้จากในนี้เลยนะครับ
ครับผม
นะฮะ แล้วมีโชว์ SMS ด้วยนะฮะ
ก็หมายความว่าต้องบลูทูธเชื่อมต่อไปก่อนนะครับ
ใช่บลูทูธเชื่อมต่อไปก่อนนะครับโอเค
โอเค
กลับมาหน้านี้ อันนี้จะเป็นของระบบนำทางนะครับ ตอนเนี้ย ในรุ่น Mazda 2 ตัว High Plus นะครับ ในรุ่น Mazda 2 ทุกรุ่นนะครับ แต่ยังไม่มี SD card ใช่มากับรถเลยนะครับ
MZ ใช่ครับ
เราต้องซื้อเป็นอุปกรณ์เพิ่มเติมพิเศษ
ครับ ชุดหนึ่งประมาณ12,500 บาท ประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะครับครับผม
12,000 นั้น ครับผม
แล้วก็ถ้าเราไม่มี SD card ตัวนี้นะครับ หน้าจอนี้ก็อำนวยความสะดวกให้เรานะครับ เรื่องในทิศ เขาจะบอกทิศเราหมดนะครับ
ครับผม
ว่ารถเราหันหน้าไปทิศอะไรนะครับ มีละติจูดลองติจูดนะครับค่าระดับความสูงให้หมดนะครับ
ระดับความสูงครับ ถ้าตัวนี้เราใช้
อืม
มือถือที่เป็นแอปพลิเคชันนะครับ
ครับ
เราสามารถ เข้าไปที่แอปพลิเคชันคือ Google Map นะครับ
อืม
เสร็จแล้วก็ลง latitude longitude นะครับ
ครับ
แล้วค่าระดับความสูง แล้วก็ search เข้าไปใน Google Map เขาจะรู้เลยว่าพิกัดตอนที่คุณจันเพนอยู่เนี่ย
อ่า ครับ อ่า
อยู่ที่ตรงไหนนะครับแล้วก็อยู่บริเวณไหนถนนเส้นไหนนะครับ
อยู่ที่ไหน นะครับ ครับ ครับ
โอเค ไปต่อครับ
โอเค มาที่การตั้งค่าครับ อันแรกนะครับจะเป็นในส่วนของ Active Driving Display นะฮะ
ครับ
มา choice แรกคือความสูง ไม่ต้องตกใจความสูงของอะไร ความสูงของความเร็ว
<laughs>
ของหน้าปัดนี้นะครับ
ครับผม อ่าฮะ
ที่จะบอกความเร็วช่วยเรานะครับ ไม่ เป็นตัวช่วยที่ทำให้เราแบบไม่ละสายตาออกจากถนนมากนะครับ
ใช่ครับ ไม่เสียสมาธิไม่เสียสมาธิครับในการขับขี่
โดย ใช่นะครับ แค่ ใช่แค่เราชำเลืองตามามองเราก็เห็นแล้วว่าเราขับความเร็วเท่าไหร่นะครับ
ครับ
เราสามารถปรับความสูงได้ตามสรีระของผู้ขับขี่
ของผู้ขับขี่ใช่
นะครับ ตรงนี้เราปรับให้
เดี๋ยวต้องขอเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ Active Driving Display นั่นหมายความว่าตัวหน้าจอตรงนี้นะครับที่มีเฉพาะตัวท็อป
Display จอนี้ ครับ ใช่
สุดของ Mazda 2 Skyactiv นะครับ
ถูกต้องครับ
ต่อไป
ควบคุมความสว่างเราปรับตั้งไว้เรียบร้อยนะครับพวกนี้เรา
อัตโนมัติให้ครับ ปรับให้โอเค
ตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
ต่อไปครับ
การแสดงผลก็คือหน้าจอนี้นะครับ MZD Connect
ครับผม
เราสามารถปิดการแสดงผลได้
ปึ๊บ
นะครับ
หน้าจอจะหายไปเลย
หายไปเลย
ครับ
หรือเราเลือกได้ว่าปิดหน้าจอแต่
ยังคงมีนาฬิกาอยู่
โอเค
เนี่ยครับ
นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ
ครับผม
อันนี้ที่เหลือเราปรับเป็น
เซตให้แล้วครับโหมด
เสร็จเรียบร้อย
ไฟโหมดความสว่าง
ปรับ ข้ามมาหน้าเสียง
ตรงนี้หน้าเสียงครับ โอเค
หน้าเสียง ลูกค้าก็สามารถปรับได้ตามความชอบแต่ผมจะปรับเป็นแฟลชให้ก่อนค่ากลางหมดเลย
ปรับความชอบ ครับผม อ่าฮะ
นะครับ โอเคนาฬิกาตอนนี้เราซิงค์เวลา 24 ชั่วโมงเรียบร้อยนะครับ
ครับผม ฟังก์ชันใช้งานง่ายครับ แล้วก็เป็นรูปแบบที่จัดทำมาผมต้องบอกคำเดียว่ว่ามาด้าค่อนข้างที่จะทำให้เรียบง่าย
ง่ายครับ ใช
และก็ใช้งานได้ดีครับ เข้าใจง่ายในการใช้งานครับ
ใช่ครับ ไม่ซับซ้อนนะครับเวลาเราขับเราสามารถใช้งานได้เลยขณะขับ
อ่าฮะ ครับผม
นะฮะระบบล็อกประตูนะครับในส่วนของรถ
ครับผม
นะฮะ เราสามารถ
อันนี้คือล็อกประตูนะครับ
อัตโนมัตินะครับเราสามารถมี
อ่าฮะ
choice ให้เราเลือกด้วยว่าอันแรกนะครับ
ครับผม
เลือกได้พอเราออกจากเกียร์ P นะครับรถล็อก
อ่าฮะ ครับ
พอเข้าถึงเกียร์ P นะครับรถเขาจะ unlock ก็คือปลดล็อกให้เราเลย
ปลดล็อกให้ครับผม
นะครับอันที่2นะครับ
ล็อกเมื่อออกจากเกียร์ P ครับผม
ล็อกเมื่อออกจากเกียร์ P แล้วออกจาก P เขาล็อกนะครับแต่ตอนปลดล็อกเราต้องปลด
ครับ
manual เองที่ประตูหรือว่า
ใช่ครับ
<coughs> ในส่วนของคนขับก็จะมี unlock ไว้ให้ตรง
ครับผม ตรงประตูครับ
นะครับ ทางขวามือของคนขับ ล็อกขณะขับนะครับก็คือเราขับออกไปนะครับเขาจะล็อก
อ่าฮะครับ
นะฮะปลดล็อกพอจอดสนิทปุ๊บเขาจะปลดล็อกทันที
ครับ
นะครับแต่สิ่งที่เราเลือกให้ลูกค้าก็คือล็อกเมื่อเราขับออกไปนะครับ
ครับ
ปลดล็อกเมื่อลูกค้าปิดสวิตช์สตาร์ทอันนั้นคือลูกค้าใช่จบการใช้งานของรถไงนะครับ
ก็คือดับเครื่อง ครับผม
อันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นของ เมื่อขับขี่
ครับผมก็คือล็อก
ก็ขับไปเขาจะล็อกใช่แต่พอจอดปุ๊บแล้วล็อกปลดเอง
ครับผม อ่าฮะลูกค้าสามารถเปลี่ยนเองได้นะครับ
ใช่ครับ
ส่วนการตั้งค่าของทางทีมงานเราเนี่ยตั้งค่าให้ก่อน
อืม
นะครับแต่ถ้าคุณจันเพนต้องการเปลี่ยนฟังก์ชันก็มาที่หน้าโหมดล็อกประตูอัตโนมัติได้
อืมครับ
ต่อไปครับคุณอาม
ต่อไปครับ ระบบเสียงเมื่อกดด้วยรีโมทนะครับ
ครับผม
เราเป็นปานกลางเป็นสูงเลยนะ
ปรับเป็นสูงเลยดีกว่าไหม สูงดีกว่าครับเพราะว่าจะได้ได้ยินชัดเจนครับ
ครับผมให้ลูก ใช่ เวลาล็อกซ้ำอัตโนมัติครับ30 วินาทีนะฮะ
ครับ หมายความว่าคุณจันเพ็ญเอากุญแจออกจากรถแล้วนะครับแล้วเดินออกจากรถภายใน30วินาทีรถจะล็อกซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่คุณจันเพ็ญล็อกรถไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ ไม่ชัวร์ครับ
ครับผม
นะครับล็อกเมื่อเดินห่างออกไป
เราก็
ก็ทำงานร่วมกับ
ไปล็อก30นาทีเหมือนกัน
ใช่ครับอันนี้พอเวลาเราปิดประตูปุ๊บเดินห่างออกจากรถไปประมาณเกิน80เซนประมาณนั้นนะครับ
ครับมันก็จะล็อกแล้ว
นะฮะใช่เขาจะดังติ๊ดนั่นคือรถเราล็อกแล้ว
เตือนเตือนก่อนนะครับ
พอปิด
มันจะดังติดแรกติด
ตอนปิดประตู
แล้วก็อีกไม่เกิน2วิมันก็จะล็อกเลยติ๊กใช่นะครับแต่ถ้ากุญแจอยู่ในรถไม่ต้องกลัวนะครับไม่ล็อกโอเค
อืม ใช่ครับ
ต่อไปครับ
โอเคครับกลับมา ไฟเลี้ยวครับ ระบบไฟเลี้ยวสัญญาณกระพริบไฟเลี้ยว3ครั้งนะครับ
ครับผม
อันนี้คืออะไรลูกค้าอาจจะสงสัยนิดนึงอันนี้คือ
เราแค่สะกิด
ใช่สะกิดก้านไฟเลี้ยวครับ
นิดเดียวครับมันจะกระพริบให้ 3 ครั้ง
กระพริบ 3 ครั้งนะครับเวลาเอาไว้เวลาเร่งแซงหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับ ฉุกเฉินครับในการเปลี่ยนเลนกระทันหันเราไม่จำเป็นต้องตบ
ใช่ อ่า ใช่ตบหมดอย่างนี้
ก้านไฟเลี้ยวลงซ้ายลงล่างสุดหรือขึ้นบนสุดเราแค่สะกิดโดยใช้นิ้วก้อยสะกิดนิดเดียวนะครับ
นะครับ ใช่ไหมฮะ ใช่ครับเห็นไหม
โอเค
แค่นี้เองนะครับความดัง
ความดังของไฟเลี้ยวสูงโอเคครับต่อเลย
สูงเลย โอเค ระบบไฟส่องสว่างครับ
ครับ
ไฟดับ
ในเกในรถนะครับ ไฟในรถดับเมื่อเปิดประตูนะครับ 30 วิเราเซตให้
อืม ครับ
แล้วก็ไฟในรถดับเมื่อเปิดประตูเมื่อปิดประตู
ปิดประตู
15 วินะครับโอเค
ครับผม อ๋ออันนี้เรา
ระดับเสียงตรงนี้เราให้
เสร็จร้อยนะครับ
แล้วเขาก็จะมีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือ
อ่า
coming home light นะครับ
Living 6
ก็คือ จังหวะที่เรา จะเข้ารถนะครับเราจะออกจากรถเข้าบ้านนะครับ ไฟหน้าเราจะเปิดให้ 30 วินาทีนะครับ แล้วมันก็จะดับลงภายใน 30 วินาทีเพื่อเป็นการส่องสว่างทางเดินให้ลูกค้าเดินเข้าบ้านได้นะครับ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ Driving Home Light ก็คือจังหวะที่ลูกค้ากำลังจะเข้ารถ
ครับ
แล้วเราปลดล็อก
อืม
รถนะครับ ไฟก็จะเปิดให้อัตโนมัติ
ใช่ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวเราเซตให้โอเคครับ
ตรงนี้เดี๋ยวเราเปิดให้ครับผม อุปกรณ์นะครับก็จะเป็นในส่วนของบลูทูธด้วยนะฮะ
บลูทูธเหมือนเดิม ครับผม
การจัดการเครือข่ายอันนี้จะทำงานเกี่ยวกับ
เครือข่าย
AHA กับ Stitcher ไง
ใช่อินเทอร์เน็ต
เราต้องแชร์ hotspot นะครับจาก
ครับ
สมาร์ทโฟนโทรศัพท์เรานี่แหละเข้าไปตัวนี้ให้เขามีอินเทอร์เน็ต
อ่าฮะ
ของเขาด้วย
แต่ยังไงต้องเข้ามา setting ก่อน
ใช่ถูกต้องครับ
ครับผม เข้ามา setting โดยการเลือกที่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็เลือก Wi-Fi
Wi-Fi แล้วก็เครือข่ายเห็นไหมฮะ
เห็นไหมครับ
ที่เรามี
มี Wi-Fi มาด้าหัวหินนะครับมี
อืม ครับ
หินน้ำ Wi-Fi
ใช่ฝั่งตรงข้ามของเรา
ตรงนี้เราไปที่ไหนก็ connection ได้หมดครับ ถ้าเรามี password ของทาง
ใช่ครับ <laughs>
username พวกนี้
อ่าครับ
โอเค ไปต่อครับ
ระบบครับอันสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นในส่วนของตั้งค่าต่างๆภาษา
ครับผม
และภาษาก็มีเยอะแยะมากมาย
โอ้มีภาษาเยอะแยะครับ เมื่อวานนี้ผมเจอลูกค้าฝรั่งเศสมา
อ่า
test รถ แล้วเขา
เรามีด้วย
ว้าวเลยว่าโอ้โอเคมากเลยมีภาษาที่เขาใช้อยู่คือฝรั่งนะครับ
อืม อ่า ครับผม ครับ
แล้วก็มีอังกฤษ มีโปรตุเกสมี
อืม
มีของภาษาอิสลามด้วยนะครับ แล้วก็มี
ครับผม
Spanish มีภาษาไทย ค่อนข้างที่จะโอเคครับ
มาเลเซียก็มีนะครับ
อินโดนีเซีย ภาษาจีน
ครับ
ญี่ปุ่น มีหมดครับ โอเค เราเลือกได้ครับ ฟังก์ชันที่ใช้งาน
ครับ
อุณหภูมิ
อุณหภูมิเราตั้งเป็นองศาเซลเซียสนะเราไม่ได้ตั้งเป็นฟาเรนไฮต์นะครับระยะทางเราตั้งเป็นกิโลนะครับ
ครับ ครับ ครับ
อัปเดตฐานข้อมูลเพลงนะครับเวลาเราลงเพลงใน USB มาใหม่
ครับ
ให้เรามาอัปเดตอย่างนี้ก่อนก็ได้
อ่าฮะ
นะครับแล้วเขาจะโชว์ฐานใหม่ขึ้นมานะครับรีเซ็ตเป็นค่าโรงงานคือรีเซ็ตหมดเลย
ครับผมโอเค ก็คือเคลียร์ระบบหมดทุกอย่างกลายเป็นระบบโรงงานนะครับ
นะครับ มาจากโรงงานเลยอะนะฮะ
แล้วก็เกี่ยวกับเดี๋ยวลองเข้ามาดูนิดหนึ่ง
เกี่ยวกับ
ตรงนี้ผมขอโชว์หน่อยอย่าไปหน้า
เดี๋ยวก่อนนะ หน้าไหน
ตั้งค่าครับอย่าเข้าไปตั้งค่า
เกี่ยวกับ
แล้วก็ไปที่
เกี่ยวกับนะ
เกี่ยวกับครับ รถยนต์ ไปที่ครับ ระบบนั่นแหละครับ ลงมาที่หน้าคำว่าเกี่ยวกับ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ ตรงนี้เราจะมาดูเวอร์ชันในการใช้งานครับ ด้านล่างเวอร์ชันนะครับผมขอโชว์ให้เห็นก่อนว่าเวอร์ชันตอนนี้เป็น
ครับ
OS ตัวล่าสุดนะครับ
อืม
56.0 นะครับ แล้วก็ฐานข้อมูล เวอร์ชันรองรับความปลอดภัย 56 นะครับ ทาง Mazda จะมีการอัพเวอร์ชันตัวนี้
ครับ
ถ้าสมมุติว่า รถเราเนี่ยจะมีการอัพเวอร์ชันของ MZD ตลอดนะครับ
ครับ
เราสามารถเข้าที่ศูนย์บริการ Mazda ทุกที่ได้นะครับ
อ่า ทั่วประเทศครับ
ในการอัพเวอร์ชันตรงนี้ ต่อไปเรามาดูเรื่องของแอร์กันบ้าง
นี่ครับ
โอเคครับ
เริ่มอย่างแรกครับพัดลม เราขึ้นรถมานะครับเราเปิดพัดลมอย่างแรกถูกต้องไหมฮะ
ครับผม
เปิดพัดลมปุ๊บ มาได้สองง่ายมาก นะฮะ แค่เปิดพัดลมปุ๊บแอร์ก็ทำงานด้วยเหมือนกันนะครับ
ครับผม โหมดตัวนี้จะเป็นโหมด automatic สังเกตง่ายๆครับมีแค่3ปุ่ม1 ปุ่ม2ปุ่ม3ปุ่มนะครับ
อืม ครับ ใช่ครับ
ก็จะมีขีดสีส้มไว้ให้เห็นว่าเราเลื่อนอยู่ตำแหน่งไหนเดี๋ยวคุณอาร์มเลื่อนมาที่
อ่า ครับ
auto หน่อยก็ได้ตรงนี้จะเป็นโหมด
อ่า
auto นะครับเขาจะปรับแรงลม
ใช่ตามอุณหภูมิที่เราตั้ง
เองนะครับตามอุณหภูมิ
18 ถึง32
ใช่ครับ
องศานะครับ
ใช่ ฝั่งตั้งแต่25ถึง32เนี่ยก็คือจะเป็นฝั่งฮีเตอร์นะครับแล้วก็ตรงนี้เราสามารถปรับอุณหภูมิได้ปกติ
ฮีทละ ครับผมเราปรับมาประมาณ
โอเค 25ก็ได้25 ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ
25 กำลังดีครับ อืม
ต่อไปครับ
อันนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับแอร์ถ้าเราเปิดพัดลมแล้วปรับอุณหภูมิแล้วแอร์ไม่เย็นสังเกตครับ
ครับ
AC ให้ตรงนี้ไฟติดนะครับ
ไฟติด ครับ
อันนี้จะเป็น
ระบบหมุนเวียนอากาศภายในครับคือเราไม่ต้องการเอาอากาศภายนอกเข้ามาไฟต้องติดนะครับ
อืม ครับ ครับ
ขอเน้นย้ำนะครับขับไปแล้วมีกลิ่นเข้าเราสังเกตที่ตัวนี้ก่อน
อืมตัวนี้ก่อนครับ
นะครับ ขอเน้นย้ำอีกอย่างหนึ่งครับ รถมาสด้าเวลาวิ่งผ่านแล้วมีกลิ่นเข้านิดนึงเนี่ย ไม่ต้องแปลกใจนะครับเพราะว่าประตูลมเราจะเปิดประมาณสัก5องศาเพื่อเอาอากาศภายนอกเข้ามาภายในนิดนึงเพื่อป้องกันผู้ขับขี่นะครับสูดดมอากาศแล้วที่ไม่มีออกซิเจน ออกซิเจนหล่อเลี้ยงไม่พอก็จะทำให้เราอ่ะรู้สึกง่วงนอนแล้วก็มึนๆนะครับในการขับขี่เราต้องเปิดเอาอากาศข้างนอกเข้ามา mix นิดนึงเพื่อให้มีอากาศถ่ายเทของออกซิเจนนะครับโอเคต่อเลยครับ
อืม ครับ อืม ครับผมด้านนี้จะเป็นช่องแอร์นะครับ
ครับ
อย่างแรกเลย auto
อ่าฮะ
มี auto ให้ด้วยนะครับ
ครับ
อันที่สองก็จะเป็นเป่าเข้าหน้าอกเรานะครับทางหน้าเราใช่ผู้ขับขี่นะครับ
เป่าเข้าผู้ขับขี่กับผู้นั่งโดยตรงครับ
อันที่สองก็จะเป็น
ลงสู่พื้นเท้าครับผม
ลงใช่เท้าด้วยแล้วก็ เป่าผู้ขับขี่ด้วย
ครับ
นะครับอันนี้ที่สามอันนี้จะเป็น
เป่ารองเท้าอย่างเดียว
อืม ครับ
ครับแล้วก็
อันนี้จะเป็นไล่ฟ้ากระจกหน้า
สัญลักษณ์สังเกตง่ายๆครับจะเป็นรูปเหมือนอย่างเงี้ยครับคือไล่ฝ้าด้านหน้านะครับ
อ่าครับ
ในลักษณะที่เราขับโอ้บ้านเราก็น่าจะนานมากพอสมควรที่จะ
<laughs> ใช่
มีหมอกหรือฝ้าขึ้นที่กระจกนะครับ
ใช่ครับ
โอเคแล้วก็
อันสุดท้าย
เน้นย้ำไล่ฝ้าด้านหน้า 100%
อ่า โอเคครับเดี๋ยวเราปรับมา auto ก็ได้
ที่สำคัญนะครับก็คือปุ่มนี้เรากดเข้าไปได้ครับเป็นไล่ฝ้าด้านหลังกระจกหลังครับ
ใช่ ใช่ครับ เวลาฝนตกเงี้ยเราใช้บ่อย
อ่าฮะ
นะฮะมาถัดมานะครับจะเป็นช่องใส่ซีดี
เป็น ครับผม
นะครับที่อยู่ตรงนี้นะฮะ
เสร็จแล้วได้กี่แผ่นครับ
ซีดีได้แผ่นเดียวครับ
ครับผม
ครับผมแล้วจะมี
โอเค
USB
เดินได้สอง
2 ช่องนะครับ
ช่องครับอ่าฮะแล้วก็
AUX แล้วก็มาพร้อมกับช่องเสียบ SD card ของ
SD card ถ้าลูกค้าคุณจันเพนต้องการ MR เขาเรียกว่า
อืม
Navigator เพิ่มก็ซื้อมาแล้วก็เสียบได้ครับ
แผนที่เพิ่มมา
แต่ต้องสั่งจากศูนย์บริการมาด้าเท่านั้นนะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
โอเค มาเรื่องของเกียร์เลยดีกว่าคุณอามจะได้ไม่เสียเวลาครับอ่ะ
อ่าครับ เกียร์นะครับ ตรงนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 Speed Skyactiv Drive นะครับ จะมาพร้อม
หมด
Drive Selection
ครับผม
ที่เป็นโหมดสปอร์ตนะครับ เอาไว้แบบเวลาเราต้องการ
feeling
ลอก
ในการขับแบบสปอร์ตสปอร์ตแล้วก็เลื่อนที่โหมดสปอร์ตได้เลย
ใช่ครับแล้วก็ เวลาเร่งแซงก็ใช้ตัวนี้ได้นะครับเพื่อความมั่นใจนะครับ
ใช่ครับ
อันแรกนะครับจะเป็น parking ก็คือ จอดรถ
เกียร์ P ครับผม
นะครับ เกียร์จอดเลยนะฮะ อันที่สองจะเป็นเกียร์ถอยหลัง reverse นะครับ
ครับ
อันที่สามจะเป็นเกียร์ว่างนะฮะ
อ่าฮะ
และจะเป็นเกียร์ออโต้ปกติ
ก็คือเกียร์ D ก็คือเดินหน้านะครับ
ครับ ถูกต้องครับ แต่สามารถตกมาทางขวาได้
ครับ
ให้เป็น manual นะครับ
อ่าฮะ
เราสามารถโยกเป็นสปอร์ตได้มีทั้งหมด 6 เกียร์
หกเกียร์
โชว์สถานะเกียร์ที่หน้าจอนี้นะครับ ที่หน้าปัดนี้
เดี๋ยวสังเกตดูดีๆนะครับ ตัวด้านล่างตรงแป้นเนี่ย ตรงแป้นตัวนี้นะครับคำว่า M จะมีบวกกับลบนะครับ
ครับ อืม
ลบหมายความว่า change เกียร์ให้ต่ำลง แล้วก็ดันแค่ดันขึ้นนะครับ
ใช่
เดี๋ยวคุณอามเหยียบเบรกไว้ก่อนนะครับ
ใช่ครับ เหยียบเบรกไว้แล้วครับ
เราดันไปที่ M นะครับ
อืม
วันไหนที่เราต้องการโหมดที่ ขับแบบเร้าใจนะครับ
ครับ
แล้วก็ขับไปปื๊ดดันลงก็เป็นเกียร์ 2ปื๊ด
อ่า เกียร์สาม
3 ปื๊ด4
ครับผม
สุดท้ายเราจะ change มาเกียร์3แล้วก็ดันขึ้น
ใช่
มันก็จะลงจาก4มาเป็น3 มาเป็น2ครับผม
ครับ ครับผม
โอเค เดี๋ยวเลื่อนไปตัว P เหมือนเดิม
โอเคครับ และในกรณีที่ จอดรถที่ห้างที่จอดรถซ้อนคันที่ไหนก็ได้
อ่าฮะ
ที่จอดรถซ้อนคันนะครับ
ครับผม
เราต้องใส่เกียร์ว่างแล้วก็ปลดเบรกมือลงถูกต้องไหมครับ
ถูกครับ
อย่างแรกเลย ให้เรา
ต้องทำยังไงมั่ง
เข้ามาที่ parking ครับเกียร์ P แล้วก็ดับเครื่องปกติ
ครับผม
ที่เหมือนที่เราดับ
ครับผมอ่าฮะ
ระดับเลย นะครับ หลังจากนั้นให้เรากดปุ่มนะครับ
ครับ แล้วก็เลื่อน
และโยกมาที่ N
ครับผม
นะครับ
อ่าฮะ
ทำไมถึงต้องทำนี้ครับ เพราะว่า ถ้าเราใส่ N
แล้วดับเครื่องเลย
และดับเครื่องเลยนะครับ
รถจะล็อกไม่ได้นะครับ
ถูกต้องครับรถจะล็อกไม่ได้แล้วก็พวกนี้จะยังไม่ปิดการทำงาน
ครับผม อืม ถูกต้องครับ ใช่ครับ
นะครับ พวกวิทยุหน้าจอต่างๆนะครับ
โอเค ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูที่หน้าปัดกันเลยดีกว่าคุณอาม หน้าปัดเป็นยังไงมั่งครับ
นะครับ
ก็เดี๋ยวซ้ายมือเป็น
ซ้ายมือจะเป็นสถานะเกียร์ครับ
ช่องอะไรครับ
สถานะเกียร์ว่าตอนนี้เกียร์อะไรนะฮะ
ครับ แล้วด้าน
ถ้าเราใช้ manual เกียร์ manual ก็จะขึ้นเลยว่า manual 1 2 3 อะไรอย่างนี้
ครับผม ด้านล่างครับ
นะครับ ด้านล่างจะเป็นกิโลที่
ใช้งานจริง
รถวิ่งมาใช่เท่าไหร่แล้วนะครับ
6 กิโลเมตรนะครับ
ตอนนี้วิ่ง6นะครับ
อ่าฮะ
ถ้ากด ตรงนี้นะครับ จะเป็นทิปนะฮะ
บอกสถานะในการจับ่ระยะกิโลเมตรครับ
ใช ใช
ที่ลูก่ค้าจะจับจากที่บ้านไปที่ไหนสักที่หนึ่ง
สักที่ นะครับ
แต่วิธี reset ก็คือ
กดค้างไว้ครับ กดตรงนี้นะค้างไว้
ครับ กดขาตรงเรือนไมล์ข้างบนนะครับค้างไว้จะเป็น0ต่อไปครับ
นะครับ ใช่ ครับผม ถ้ากดอีกครั้งนึงจะเป็นทิป B
ที่ B ก็เหมือนกันครับ
นะครับ
ก็ถ้าเราจะ calibrate มันก็คือกดค้างไว้
ใช่ครับ
ครับผม
โอเค
ต่อไปเรือนไมล์ตรงกลางครับเป็นอะไรเอ่ย
จะเป็นไมล์วัดรอบครับ อันนี้
1ถึง 8
หนึ่ง ใช่ครับ
1ถึง8นะครับ ก็หมายความว่าความเร็วรอบเครื่องยนต์ครับ 1 คือ 1,000 รอบ
ใช่
1คูณ1,000 ก็คือ 1,000 รอบครับ 2,000 รอบ 3,000 ถึง 8,000 รอบนะครับ
ถึง 8,000 นะครับ
แล้วก็ไอ้วงสี่เหลี่ยมที่เป็นดิจิตอลด้านในนะครับ
ก็คือเป็นบอกกิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วยครับ
ใช่ครับความเร็ว
เหมือนตัวนี้นะครับดูได้สองที่
จะลิงก์กับ Active Display ข้างบน
ใช่ครับ นะฮะถัดมาหน้านี้ครับ ข้างบนสุดเลยเนี่ยเขาจะแสดงสถานะอุณหภูมิ
ภายนอกรถ
ภายนอกว่า อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วนะครับตอนนี้
ครับผม
37 องศา
โอ้ร้อนมากครับ
ร้อน ถือว่าร้อนนะ <laughs> โอเคครับ เวลาถ้าเราจะรีอ่ะโทษครับ เดี๋ยวลงมาค่าเฉลี่ยนะครับ ข้างล่างจะเป็น average นะครับ เป็นค่าเฉลี่ย ก็คือจะลิงก์กับหน้าที่เราบอกก่อนหน้านี้
ครับผม
บน MZD Connect ตรงนี้เขาจะลิงก์กันนะครับ
อ่าฮะ ครับ
ว่า
ก็ ค่าเฉลี่ยการขับขี่ตอนนี้อยู่ที่กี่ลิตรต่อ100กิโลเมตรครับ
นะฮะ ครับ ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ที่เห็น 99.9 นี่คือเราเพิ่ง reset ไปนะครับเดี๋ยวมันจะต้องใช้งานวิ่งใหม่ครับผม
ใช่แล้วก็เรายังไม่ได้ขับเลย ใช่ครับ ถ้าจะ reset ตรงนี้นะครับ กด info ค้างครับ
มันจะ reset ให้
นะฮะ
โอเค
อันนี้จะเป็น range จะเป็นในส่วนของน้ำมันในถัง
ครับผม
น้ำมันในถังของลูกค้าตอนนี้สามารถวิ่งได้ประมาณ 566 กิโลเมตร
โอ้พูดถึงว่าคุ้มค่ามาก
ถังหนึ่งใช่ประหยัดน้ำมันมากนะครับ
ครับ อือฮึ
โอเค ทั้งนี้ทั้งนั้นอยู่ที่การขับขี่ของลูกค้าด้วยนะครับ
ครับผม
ประกอบด้วย
โอเค
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่าเฉลี่ยของ ในส่วนของเราใช้ความเร็วเฉลี่ยเท่าไหร่
ความเร็วครับ
สมมุติลูกค้าขับจากหัวหินไปกรุงเทพ
ใช่ครับ อ่าฮะ
อย่างเงี้ยฮะ
ความเร็วเฉลี่ยในการวิ่งกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ใช่ต่อใช่ครับ
ครับผม
เวลา reset กด info ตรงพวงมาลัยตรงนี้ค้างนะครับ
ครับเหมือนเดิม
เลื่อนตรงนั้นเราจะเลื่อนตรง info นี้นะครับ current ก็จะเป็นค่าเฉลี่ย
ณปัจจุบันการขับขี่โดยตรงเลยครับ
นะครับ ใช่ครับ
ลูกค้าสามารถดูความเป็นจริงได้ที่หน้าจอตัวนี้ครับ ว่าความเร็วที่ลูกค้าเหยียบอยู่เนี่ย บริโภคน้ำมันอยู่กี่กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
ใช่ครับ
สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของ ระบบไฟระบบก้านยกปัดน้ำฝนหน่อยครับก้านปัดน้ำฝนจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับก็คือยกขึ้นจะเป็นเหมือนปกติทั่วไปครับ
ครับผม ครับ ครับผม ก็คือปัดตอนนี้
ใช้งาน